สวัสดีค่ะ พบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกกันนะคะ ว่าดวงในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงจะดีขนาดไหนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ชีวิตมีโอกาสพลิกผันนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่มาเยอะแยะวุ่นวายหลายเรื่องนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภามีโอกาสที่จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีโอกาสเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะคะอ่าชาวราศีพิจิกนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องงานอาชีพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องงาน ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะ เคลียร์ปัญหาเรื่องงานนะคะ อุปสรรคอาจจะมีเยอะนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเยอะนะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แบกรับภาระเยอะนะคะ ในช่วงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ คนบางทีงานเยอะไม่มีเวลาพักผ่อนระวังเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ เข้าโรงพยาบาลหรือแบบว่าพักผ่อนไม่พอเหนื่อยนะคะ ในการทำงานด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะอ่าชาวราศีพิจิกนะคะอ่าให้ไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะ ท่านจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองให้กับชาวราศีพิจิกนะนะคะ ถ้าคนที่แบบว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ ให้ถ้าบูชาดีๆนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะ มีเงินมีทองเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงนี้นะเเดือนพฤษภาน่ะเหนื่อยนะคะ แก้ปัญหาหลายๆเรื่องนะคะ รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยแก้ปัญหาอะไรวุ่นวายหลายเรื่องนะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ รายจ่ายเยอะใช้เงินเยอะนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีคำว่า ในช่วงเนี้ยเดือนพฤษภาน่ะรายจ่ายอาจจะแบบมีนอกเหนือนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ บางคนอาจจะช็อตได้ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีพิจิกก็หาเงินเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าชาวราศีเป็นคนเก่งนะคะ ราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเก่งมีความสามารถหลายเรื่องนะคะอ่าแล้วก็ถึงจะมีรายจ่ายเยอะนะ แต่ก็หาเงินเข้ามาได้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ หาเขาเรียกว่าทำงานเก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถที่จะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ชาวราศีพิจิกนะ เดือนพฤษภาคมนะคะ โอ้ยงานเยอะค่ะ งานเยอะแบกเขาเรียกว่าแบก แบกภาระเยอะรายจ่ายอะไรก็เยอะ ก็ต้องขยันมากขึ้นนะคะ หารายได้เข้ามาเขาเรียกว่าหาเงินหาทองเข้ามาหลายช่องทางนะคะอ่ามีโอกาสที่จะทำงานหลายอย่างหลายอาชีพนะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเก่งมีความสามารถหลายหลายอย่างนะคะ เป็นคนขยันค่ะนะคะ ถึงจะมีรายจ่ายเยอะนะ แต่เอาตัวรอดนะคะ งานเยอะนะคะ ขยัน ขยันทำงานหลายอย่างก็มีเงินเข้ามานะคะเดือนพฤษภานะขยันมากก็ได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะพฤษภาคมเนี่ยนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะขยันได้ขยันดีนะคะได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำนะคะมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความสามารถของตัวเองนะคะเหนื่อยหน่อยในการทำทำงานนะคะเหนื่อยบางทีไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะงานเยอะเงินก็เยอะด้วยเหมือนกันรายจ่ายก็เยอะด้วยเหมือนกันนะคะชาวราศีพิจิกนะแต่ก็ ขยันนะก็ได้เงินนะคะเป็นกอบเป็นกำนะคะถึงจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะเข้ามานะราศีพิจิกเก่งแก้ปัญหาได้ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องของรายรายได้รายจ่ายอะไรที่มันเยอะที่มันเกินโควต้าอะไรต่างๆเนี่ยราศีพิจิกก็สามารถหาเงินมาเคลียร์ได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะถึงเหมือนเหมือนจะแบบโอ้ยเหมือนจะไม่รอดในเดือนนี้นะจะรายจ่ายเยอะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยที่มันนอกเหนือนะแต่ ก็ อ่าราศีพิจิกขยันไงเก่งไงก็มีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาทำงานตรงนั้นจ็อบตรงนั้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็เคลียร์ได้ปัญหาไม่ต้องห่วงนะคะอ่าชาวราศีพิจิกบางคนนะคะก็อ่า อ่าก็อาจจะมีลังเลในเรื่องของความรักนะบางคนนะอ่าราศีพิจิกนะคะบางทีก็อาจจะแบบโอ้อยากจะเลิกกับแฟนคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะแบบเออก็ยังมีความรักกันอยู่นะคะบางทีก็ยังตัดสินใจยังไม่ขาดนะคะชาวราศีพิจิกนะบางคนก็จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะกับกับแฟนนะคะชาวราศีพิจิกนะในช่วงเดือนพฤษภาอยากจะไปท่องเที่ยวอยากทำอะไรที่อิสระเสรีทำงานอิสระทำอะไรที่แบบอิสระที่อยากตัวเองชอบนะคะชาวราศีพิจิกนะนะคะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะชีวิตมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะในช่วงเดือนพฤษภานะคะแต่มันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะมันก็มีอุปสรรคบ้างปัญหาบ้างแต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยก็สู้อดทนนะคะก็สามารถฟันฝ่าไปได้ในทุกเรื่องนะคะถึงจะมีเรื่องของความกดดันบ้างอะไรบ้างนะคะความแบกรับภาระอะไรต่างๆที่หนักอึ้งนะคะในเรื่องการงานนะคะบางทีแบบงานเยอะแบบไม่ได้พักผ่อนเลยนอนก็ไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยกินก็แบบลำบากอะไรเงี้ยบางทีไม่มีเวลากินก็ระวังเรื่องของโรคกระเพาะด้วยนะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยค่ะมันแบบว่าบางทีงานเยอะ จนจนไม่ค่อยบางทีก็แบบอืมนะทำงานหลายอย่างไงอาจจะแบบว่าเหนื่อยสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีบ้างอะไรเงี้ยมีการเจ็บอ่อนๆแอดๆบ้างนะคะแต่มั่นคงนะทำงานหลายอย่างแต่ว่าบั้นปลายชีวิตชาวราศีพิจิกมั่นคงนะคะนะคะหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำนะคะมีโอกาสรวยเป็นเศรษฐีนะชาวราศีพิจิกนะอ่าก็ถือว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านแหละแต่ว่ารายจ่ายมันอาจจะเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรชาวราศีพิจิกสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะหาเงินได้แก้ปัญหาได้พลิกวิกฤตแต่เป็นโอกาสได้นะบางคนแบบ บางอย่างอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคนะแต่ชาวราศีพิจิกก็มองหาโอกาสที่จะเข้ามาที่จะหารายได้เพิ่มหาอะไรต่างๆเข้ามานะมีโอกาสปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะชาวราศีพิจิกเนาะอ่าเดือนพฤษภานะคะการเงินจะเป็นยังไงบ้างจะดีไหมนะคะ อ่าดาวการเงินนะคะหาเงินได้นะชาวการเงินนะล่ะหาเข้าบ้านได้เรื่อยๆนะการเงินนะคะแต่ว่าก็มีภาระค่าใช้จ่ายอะไรหนักอึ้งเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรแก้ปัญหาได้นะคะถึงจะมีรายจ่ายอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ชาวราศีพิจิกก็ยังแบบว่าหาเงินชิวๆอยู่ก็ยังมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกหาได้นะคะในเรื่องของการเงินถึงจะมีภาระรายจ่ายอะไรที่มันนอกเหนือแต่ก็แก้ปัญหาได้นะคะชาวราศีพิจิกนะอ่าแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ การงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกในเดือนพฤษภาการงานจะดีไหมนะคะมีความกดดันอะไรบ้างนะคะดีไม่ดีนะคะชาวราศีพิจิกนะ โอ้ยการงานบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของความทุกข์ความเครียดบ้างนะคะบางอย่างมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจนะคะบางอย่างมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการทำงานยกย้ายที่ทำงานอะไรใหม่ๆนะคะบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องของคนอิจฉาบ้างริษยาบ้างในที่ทำงานนะคะบางคนอาจจะออกจากงานบ้างปรับเปลี่ยนนะคะอ่าแต่ก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะบางคนออกจากงานก็ได้งานใหม่ที่โอเคนะคะทำงานแบบชิลๆนะคะสบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้างราศีพิจิกนะคะ ความรักอืมในช่วงเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้างนะ ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะชาวราศีพิจิกนะ อ่าความรักเป็นยังไงบ้าง โอ้ยความรักนะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะชาวราศีพิจิกนะมีโอกาสที่จะมีคนมารักมาชอบหลายคนบางคนอาจจะแบบ คบหนึ่งคบสองด้วยอะไรอย่างเงี้ยคบสามนะบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคด้วยก็ให้ระวังด้วยนะคะในเรื่องของความรักการทะเลาะเบาะแว้งกันความไม่เข้าใจกันด้วยนะคะบางทีก็จะเหนื่อยนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักแบบรับภาระอยู่คนเดียวนะคะบางคนอาจจะมีแฟนมีครอบครัวนะบางคนชาวราศีพิจิกเนี่ยก็รับผิดชอบงานหน้าที่อะไรทุกอย่างแทนแฟนหมดเลยบางทีแบบแฟนก็อาจจะสบายกว่า กว่ากว่าชาวราศีพิจิกนะเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะรับผิดชอบครอบครัวเยอะนะคะแบกรับภาระเหนื่อยนะคะบางทีก็จะมีความเครียดบางทีก็อาจจะมีความน้อยใจทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในครอบครัวนะคะบางทีก็ชาวราศีพิจิกก็แบบอืม บางทีก็อยากจะไปมีคนใหม่บางทีนะบางคนมีแฟนมีครอบครัวอยู่มีแฟนแล้วไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่เป็นดั่งใจก็อยากจะมีอยากจะหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปหาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยบางคนนะอืมแต่ว่าความรักก็ยังโอเคอยู่มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะชาวราศีพิจิกเนี่ยมันความรักจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะมันอาจจะมีปัญหาบางบางคนก็จะเป็นรักสามเศร้าบ้างรักสองเศร้าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ บางคนไม่ได้มีรักสองเศร้าสามเศร้าอะไรหรอกทะเลาะกันเองนะคะ มีปัญหาด้วยความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีพิจิกนะ อืม ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านชาวราศีพิจิกเฮงๆรวยๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ